ครับพบกับช่องแมงครับภู ชาแนล นะครับรถขบวนรถอะไรนะ เอฟ ซี นะฮะเยอะมากนะครับ อืมนะฮะเยอะมากคันสุดท้ายนะครับ เอฟ ซี พี่ต่อครับทุกคนก็มองดูกันอยู่นะฮะนู่นนะครับเยอะจริงๆนะไปนู่นแล้วนะ
เดียวเองนะครับผม ท่านได้หายใจทั่วท้องเลยนะครับ จนท่านหายเหม็นนะครับ
เขานั่น เขา
ยังไงยายสมอน
เดินสายเที่ยว
ไม่เขาจะมีจุดหมายปลายทางว่าเขาต้องถึงที่ไหนเวลา
ไม่มันเป็นทริป ทริปทัวร์ไง
เขาจะมีกำหนดการนะ
ขบวนคาราวาน
หรือถ้าเขาถ้าเขาลงอ่ะมันจะไม่ทันไงตารางเขาจะคลาดคลาดเคลื่อน
อ่า อ่า
เมื่อกี้ขบวนรถอะไรพี่ต่อ
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นคาราวานรถ
คาราวานรถเนาะ
อืม
นะครับ
คาราวานรถไอ้ที่คล้ายๆกับว่ามันเป็นทัวร์เที่ยว
ทัวร์เที่ยวเนาะ
หรืออะไรสักอย่างแหละ
อ๋อ
อืม
ก็ผมลุกมาเอ๊ะรถอะไรมาเนี่ย
อ่าแล้วตอนแรกคุณทำอะไรอยู่
ผมผมนอนดูคลิปตัวเองอยู่
อืม
อ่า
อืมแมง
<laughs> นะ
มันเขี้ยวแมงเหลือเกินนะ
มันเที่ยวเรื่องอะไรครับ
ถ่ายอะไรยายไม่ถึงหนึ่งนาทีเลย
<laughs>
ยายสมอนช้า
แม่งครับแม่
ฮะ
เขาจอดให้ถ่ายแต่ยายสมอนช้าเองตะเกีย
ยายสมอนช้าเลยครับ
ใช่
แต่
โอ้โ
เออ
แต่แต่มันอยู่ในไลฟ์สดยายทุกคันเลยนะ
ห
ไอ้อันนี้ไม่เกี่ยวกับไลฟ์สดอันนี้ถ่ายคลิปเนาะ
ใช่ ยายไลฟ์สด
ไม่ถ้างั้นยายสมอนต้องลงไลฟ์
อืม
ฮะ
ต้องลงไลฟ์เพื่อให้พวกเรามาถ่ายคลิป
อ่า
เหรอ
เออเอาสิ
อ้าว
อ่า
เร็วๆอ้าวก็ลงอ่ะมันได้กี่นาทีแล้วได้แปดนาที
ลงยังไงอ่ะ
อืม
แล้วหรือยังเราจะ
ได้
อ่า
ได้เปิด
โอ้เพิ่งได้
แล้ว
โทรศัพท์
นาที
มันได้
อ่
เดียว
เออ
ทุกคัน
า
เอง
เลย
นั่นแหละเอามา
ของยายอ่ะได้ทุกคันเลย
เออนั่นแหละแล้วมาตั้งโทรศัพท์ตรงนี้แล้วให้พวกเราถ่ายคลิป
อ่า
โอเคนะ
ต่อ
นี่นะคะ
ครับสำหรับ
ใช่นะฮะ
เอฟ ซี เขาจะให้ยายลงนะ
โอ้ยมีคนดูเก้าคนอยากก็ยังจะไลฟ์อีกเนาะ
อืม
ก็มันขึ้นไลฟ์ก็เขามาพอดีไง
ก็นั่นแหละมันได้กี่นาทีแปดนาทีแล้วโอเค
ได้เป็นนาทีแล้วโอเค
พอแล้ว โอ้ยมันคุ้ม
โอ้ ยเนาะ
พลาดนะเมื่อกี้พลาดโอ้ยตาย
ค่าชาร์จแบตไหมเนี่ย คนดูเก้าคน
นะเอฟ
นะได้ทุกคันเลยนะคะได้เต็มเต็ม
ซี
เออ
อืม
เลยนะ
ตอนนี้ยายสมอนคือที่พึ่งเดียวของเรา
ใช่นะครับ
โอ้ยสี่สองวิวจะเก็บไว้เลยยายอาย
ผมสังเกตเห็นข้างในเนาะมี
โอ้ย เก็บไว้ก่อนเราต้องถ่ายคลิปเกือบไปสมอนลบทิ้ง
เดี๋ยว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 จะโดน
<laughs>
เกือบให้ยายสมอนลบทิ้งแล้วล่ะ
ผมสังเกตนะคันแรกเนาะเขามีไม้ด้วยเนาะเขามีวอ
เขามีวอ
อ่า ผู้นำ
นะ
เขายิ้มให้ด้วยเขา
ขบวน
นะ
ไปบายมือให้ยายด้วยคันแรกมี
ใช่ไหม
อ่าเขานึกว่ายาย
ผู้หญิง
อ๋อ
สมอนอายุยี่สิบสองไง
ครับ
อืม
ผู้หญิงผู้หญิงเขาเป็นผู้หญิง
อ่าเร็ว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 หน้าบ้านสิ
อืม
เอามีละมีอะไรไปคุยไปจากันก็ได้
อ้าวยายสมอนเร็ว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 
อืม
เด้อ
เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วมามาดูหน่อยมาดูหน่อยมาดูหน่อยเร็ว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 
อืม
นั่นแหละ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 เร็ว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 อย่าช้านี่มาตั้งตรงนี้มันจะได้ไม่ย้อนแสงมานี่อันนี้มันตั้งตรงนี้มันตั้งตรงนี้
อืม
แบตหมดมันไปไม่ได้
อ่าเราก็จะมาดู
มันขึ้นสีแดง
อ่าขบวนนะครับ
มันไปไม่ได้
เมื่อกี้คาราวานเนาะกระบะนะครับ เป็นกระบะทั้งหมดนะฮะ
มันไปไม่ได้นะ
อ่ะเดี๋ยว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 มาดูพร้อมกันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวลบแล้วลบเดี๋ยวเสือจัดการเอง
อืม
ยายสมรลบออกมาก่อน
อืม
อ้าว
ดูดเอากับยายหมอนเลยครับ ตอนนี้ครับ
ดูดไม่ได้
ไม่เดี๋ยวผิดไอ้นั่น
ดูดเลย
มันจะผิด
ถ้าส่องอย่างนี้ไม่ไม่ผิด
<laughs> เหรอ
ถ้าดูดมันจะผิดเออเราอย่าทำ
ผิด อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูนะ เอฟ ซี แป๊บหนึ่งนะฮะ
อืม
หากินง่ายเหลือเกินนะ
<laughs> เอาอย่างนี้
บังคับให้
ไหนอ่ะ
แหละนะ
ยายลงไลฟ์เลยนะคะนั่น
เดี๋ยว เอออ่ามามาแล้ว
คนดูเก้าคน
อืม
เสียชื่อช่องสองหมื่นหมด
โอ้
สงสารเอฟ
พี่
ซี อุตส่าห์มาเฝ้า
พี่เสืออย่าพูดอย่างนั้นสิ
ไม่ติดเหรอยายสมอน
ไม่ติดไม่ติดสักคันเลย
ไม่ติดสักคัน
มั่วบ่
เมื่อกี้ใช้รถจริงหรือว่าเป็นรถแบบ
อ๋อรถจริง
โอ้ย เอฟอย่าอย่าสร้างอย่างนั้นแล้วก็รถจริงนั่นแหละ
ใช้รถจริงไหม
นี่ไงคันแรกนี่ไง้เขา bye bye มือให้ยายด้วยเห็นไห้ม
มาแล ว โอ นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วนะฮะ
โอ้โหหาว่ายายไม่ได้
โอ้นี่นี่นี่ทุกคนนี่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 
โอ้โหนี่คันแรกเลย
คัน
ยายสมอนเป็นช่องเดียวที่ถ่ายได้นะฮะทุกคนนะครับ
อ๋อ อ่าอ่า
อ่าอันนี้ต้องให้เครดิตยายสมอนนะฮะไปดูได้ในช่องยายสมอนนะฮะ
ครับ
เมื่อกี้มีขบวนรถคาราวานนะครับ
เขา bye bye ให้ยายด้วยนะคะ
เขาเรียกว่ารถอะไรนะพี่ต่อ
อ่าขบวนนำเที่ยวแล้วแต่แบบว่า
แรลลี่เหรอ
สี่
เรลลี่
ยี่ห้อนี้เขาจะพาไปไหนพาไปเที่ยวไหน
แรลลี่ ประมาณ ยี่สิบคันได้นะเมื่อกี้นะฮะเมื่อกี้นะฮะผ่าน
ใช่
นี่ไง
มานะฮะ
เห็นได้ทุกคันเห็นไหมยายได้คนเดียว
อ่าอันนี้อันนี้เราให้เครดิตนะช่องยายสมอนเต็มที่เลยนะฮะไปดูเต็มๆได้ในช่องยาย
เขาน่าจะขับช้าๆเพราะว่าเขา
อ่
สมอนนะครับทุกคน
จะถ่ายรูป
า
นะครับ
พญานาคแหละ
นะเราถ่ายไม่ทันนะฮะเสียดายมากเลยนะฮะ
เอาแล้วคุณขึ้นไลฟ์ให้ยายลงไลฟ์ที่ไหนเพื่อจะเอาคลิปนี้
อ้าวเอฟ ซี เขาก็บอก เอฟ ซี เขาไปดูช่องยายสมอนไง
โอ้
หมดยังหมดยัง
จบแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วแค่นั้นก็ก็
หมดแล้วเนาะนะครับ
ยังไม่หมดหมดยังอ่ะถอยหลังอี
หมดแล้วนี่ไง
ยายสมอนเพิ่งยายสมอนเพิ่งตื่นตัวไปถ่าย
กรอบนึงอีกรอบนึง
<laughs> รถเขาไปถึงไหนแล้วโอ
เออ โอ้ยยายส้มอนเอ้ย
ยยาย
อืม
อ่ะให้เครดิตยายสมอนนะฮะไปดูภาพเต็มๆสวยๆในช่องสมอนชาแนลนะครับ
ครับเนาะ
นะฮะเราให้เครดิตยายสมอนนะฮะงานนี้นะฮะเพราะเป็นช่องเดียวที่
มีประมาณ
ขึ้นไลฟ์ไว้นะฮะนะขึ้นไลฟ์ไว้นะฮะแล้วก็
สิบกว่าคันนะเอฟ ซีมานะเอฟ ซีเนาะนะฮะผมก็คลิปสั้นๆนะ
นะขับผ่านมาพอดีนะฮะ
เอฟ ซีนะ
นี่นะฮะคันที่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวนับใหม่นะฮะ
นี่เขา bye bye มือ
คันที่
คัน
ให้ยาย
หนึ่ง
อืม
ด้วยนี่เขาถือบอด้วย
นี่นะครับการทำงานของพวกเราก็จะเป็นอย่างนี้ง่ายๆนะ
คันที่สอ ง
เอฟ ซี นะครับ
คันที่สามนี่คันที่สามสีฟ้านะครับคันที่สี่สีน้ำเงินนะฮะคันที่สี่นะสีน้ำเงินนะฮะ
นี่นะครับ
นับแล้วมีกี่คัน
เดี๋ยวนับใหม่ก่อน
ทั้งหมดเป็นกี่คัน
คันที่ห้าสีดำนะครับคันที่ห้าสี
อ่า
อืม
ดำนะครับ
หก
คันที่หกสีบรอนซ์นะครับคันที่หกสีบรอนซ์นะครับคันที่เจ็ดสีบรอนซ์นะฮะคันที่เจ็ดนะฮะคันที่แปดสี
เจ็ด แปด
อืมอันนี้ได้แต่ตูดเขา
กรมท่านะฮะ คันที่แปดนะฮะคันที่เก้าสีบรอนซ์นะ
เก้า
อันนี้ก็ได้เยอะอยู่เด้อเห็นว่าก็ได้เห็นติมหน่อยๆแต่ได้เยอะ
ฮะ คันที่เก้าแล้วไหนอ่ะมียัง
ได้เกือบทุกคันแล้วนี่
ที่เก้าข่าว
เก้าคัน
เก้าคัน
นี่ไงของยายก็ได้เยอะ
อ๋อ เออ นะฮะใครอยากดูภาพสวยๆ
นี่
เต็มๆนะฮะ
ให้ไปดูช่องสมอชาแนล
ก็ ให้ไปดูช่องสมอนชาแนลนอนนะฮะ อันนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่ายายสมอนเนี่ยจังหวะตั้งกล้องไว้พอดีนะครับ โอ้โห
สงสัยยายสมรจะปังก็คลิปคลิปนี้แหละนะไลฟ์นี้แหละนะ
สวยๆนะฮะ ใช่นะฮะ สงสัยยายสมอนจะมีคนดูหลักแสนก็น่าจะเป็นอันนี้แหละนะครับ
ต้องเปลี่ยนชื่อคลิปใหม่ไหม
จะต้องตั้งชื่อคลิป
เปลี่ยนชื่อสิ
ตั้งชื่อคลิปใหม่โอ
ตั้งตั้ง
เออ
เค
ชื่อไลฟ์ใหม่
ทุกคนถ่ายยายสมอนเสร็จแล้วยายก็ไปเปลี่ยนชื่อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวยายจะเปลี่ยนชื่อใหม่
ถ้าจะให้เสือคิดชื่อให้ก็ขอสองร้อย
กองคาราวานมาจากไหนไม่รู้
อ๋อมีมีค่าคิดด้วย
อ่าค่า
อื
create เพราะเราเรียนมาไง
อ
เรามีค่า
อ๋อ
อ๋อนี่
วิชาค่าตำรา
จ่ายไปเลยยายสมอนจ่ายไปเลยสองร้อย
ตั้งชื่อ อ่า ค่าเปลี่ยนชื่อให้อ่ะ
ใช่สองร้อย
เดี๋ยวยายเปลี่ยนเองได้
อ๋อ เปลี่ยนเองได้
อ๋
โอเค
ได้ค่ะ
อนะยายจะตั้งชื่อว่ายังไง
มามาเปิดอันนี้หน่อยเสือ
คาราวานรถมาจากไหน
อะไรนะ
จะถ่ายคลิปจะจะไปถ่าย
คาราวานรถมาจากไหน
ไม่ work ไม่ work
เออ ผมก็ว่าไม่ work
ใช่ไม่ work
ผมก็ไม่เข้าไปดูนะ
ใช่
ไม่หวังอยากเข้าไปดูไหมชื่อรถแบบนี้ ชื่อคลิปแบบนี้อยากเข้าไปดูไหม
ว่าไม่ คาราวานรถมาจากไหน
ไม่ ไม่สะดุดหูเนาะ
เออเ
เออ เห็นไหม
เอาเอาไม่หวังเอาตั้งชื่อว่า
ห็นไหม
เห็นไหม
อะไร
อ่ะก็สองร้อยทีเอ็ดใช่ทีเอ็ดสองร้อย
กดตรงไหนที่จะถ่ายคลิปนะกดกด
อืม
เร็วๆ
กด
ไปที่กล้องเราปกติเลย
เออ ไปกล้องปกติก่อน
เนี่ย
มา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 ถือมาให้เอาตั้งตั้งตั้ง
เออ
อ้าวสองร้อย
อ้าวสองร้อยอ้าวแล้วเอาแล้ว
อ้าว
ยายสมอนต้องเสียตังค์
จะมาให้เปลี่ยนได้ฟรีๆ
แล้วมาดูคลิป
สองร้อย
แล้วก็ไปทำแล้ว
เขาไป
อ่า
ดู
นี่ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ยังไม่
ตรงไหน เออ
อ่า
ขอบคุณอีกนะเนี่ย
นอกโอ้
อ่า
เร็ว
ไม่เห็นไม่เห็น
อ่า
เอฟซีสองร้อยคนให้ช่วยไปดูช่องยายสมอนเนี่ย
ความดี
อ่าแค่ยายสมอน
เออแล้วถ่ายเลยใช่ไหม
ให้ค่าทีเอ็ดพี่เสือสองร้อย
เออถ่ายแล้วถ่าย
ถ่ายถ่ายแน่นอนเลยถ่ายเวลา
เท่านั้นอ่าค่าตั้งชื่อนะ
ถ่ายถ่ายแล้วตอนตะลงแล้วไปโหลด
นะครับ
คาราวาน
โหลดเข้าที่บอกที่บอกใช่
รถผ่านมาด้วย
ใช่
ไหม
ตนเอง
ยายสมอนคิดหนักแล้วกับการตั้งชื่อเมื่อกี้นะ
กดไปที่วิดีโอแล้วก็กดถ่ายเนี่ย
เออแล้วก็ไปพูด
เอฟซี
ถ่ายไปเลยเดี๋ยวตอนนี้กด
เนาะ
อ่า
ถ่ายได้เลย บอกไปเลยเนี่ยถ่ายก็ได้ว่ายายสมอนวุ่นวายอะไรก็ถ่าย
ขบวนรถ
เออ
ไปก็พูด
มา
เออ
ไปนี่นะฮะ
นี่นะ
แล้วก็มีช่อง YouTube ใหม่นะฮะกำลังถ่ายคลิปนะฮะ
หนึ่ง มา
ยายสมอนเอ้ย
อืม
ค่อยว่าค่อยนะงงมๆซาวๆแล้ว
โอเคฮะประมาณนี้นะปสก็ซื้อน้ำเขียวมานะ
เจ้าก็งงซาวๆเหมือนกันเหรอ
อ้าวป้าโซได้อะไรมา
เอฟ ซี น้ำเขียวจ้านะครับ
ค่อย ไม่ซาวกว่าเจ้าอีกเออเรา
ป้าโซมากินน้ำเขียวเหรอ
เราสวเรา
เออ
เขียวค่ะ
ซาวๆกันไปด้วยกันนี่แหละ ไม่ยายโซเก่งๆเราไม่ไปพูดถึง
อ่า
ยายโซเก่งนะยายโซตั้งชื่อ
เรา เรา
อืม
คลิปก็เก่งถ่ายคลิปก็เก่ง
อืม
เราเรายังงงง
โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับทั้งสองช่องเลยช่องแมงทับภู Channel และช่องสู้เพื่อแม่ Channel ครับขอบคุณมากครับผม